อะไรแล้ว
กินให้ห้ายากในน้ำวีรพงษ์
มาครับพี่น้องมื้อนี้มา หมึกย่างครับพี่น้องมา
แล้วพรุ่งนี้ก็อยากใหม่
ผัดเผ็ดหมูป่าครับพี่น้อง
พรุ่งนี้อยากใหม่อีก
หมึกย่าง
จะมาอีกเหรอ
อืมอยากมาอีก
กินต้มยังไม่ได้กิน
ฮะ
อยากทุกวันนะขนาดหมูกระทะยังยังอยากทุกวัน
เออเป็นโรคอะไรวะนะ
กินวันนี้พรุ่งนี้กินอะไรดีมีบอกกินหมูกระทะ
ยำกุ้ง คอเป็ดครับพี่น้องมา
เอ้ามันนึกไม่ออกจริงนะ
ก็นึกไม่ออกกินหมูกระทะเลยก็
มันจบไง
อืม นึกยังบ่ออกอะ
อยากไม่อยากก็หมูกระทะอย่างเดียว
หมูกระทะ โอ้ตัวยังใหญ่เลยว่ะ จากตลาดสด
อืม
อื้อหือ
น้ำเลยบอกว่า
อะไร ไว้
อืม
ตายแล้ว
อึดจะมากเลย สี่ยกก็จะตายกันอยู่แล้วอะห้ายกอะ
ครับ
ยิ่งเอาน็อกไวเท่าไหร่มันยิ่งเนาะ
ข้ามสำรวจหน่อย
เนี่ยเจ้านี่เจ้านี่กูจะตามกูทุกวันเพราะอย่างนี้แหละ
อืม เกี่ยวอะไรข้อนี้
ไลฟ์พอไลฟ์สดนี่แหละเออไอ้เจ้าเจ้านี่โทรมาบอกว่า จะจ่ายตังค์เมื่อไหร่เอาพี่ยังไม่มีตังค์เลยดูกินดิ
อ่ะเกี่ยวอะไรไม่ได้แท็กมือผม
ความรักกูก็ รั่วไหลไปแล้ว
ข้าวหน่อยนะ
ไม่เอาครับ
เอาเถอะ
ไม่เอาครับ
กินสักหน่อยหยิบมา หยิบจานมา
อืม
โอ้ยพออย่ากูมาบ่น
<laughs>
บังคับบังคับ
อุ้ยอย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยววีรพงษ์ตายอย่าเยอะอย่าเยอะ
เออพอ
จานข้าวเหรอ
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวแล้ว
มันใหญ่ยังไหม
อยากเยอะ
ตายอย่ากินเยอะ
มันไม่ใช่จานข้าวแล้วนี่กะละมังแล้ว
พี่ไม่ต้องพูด
เกินไปวีรพงษ์อะ
อืม
ถ้ากินมันหมดพอสองกินอะไรไปเยอะ ลงในกล่อง
นั่นแหละ
อืม
ไม่พลาดนะ
หมอ
นะครับ
อืมแซ่บ อ่ะยังมันเลยเลย
ไม่ต้องเยอะนะไม่ต้องเยอะเอานิดเดียว
เมื่อก่อนเจ้าไม่เหนียว
โอเค
ยังมันทันได้ลองเลย
พอแล้วพอแล้ว
หลายพอล่ะ
ผัดเอง
อ๋อ อ๋อ
ผัดเผ็ดหมูป่านี่
ไม่ต้องใส่ต่อเลยอะ กินข้าวพอดี
อ
ไม่ต้องใส่สักอันื
ม
เพราะแบบ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยมีลูกโดดด้วยเหรอ
อืม
นี่เออใส่ทำไมมันอันนี้ก็เผ็ดอยู่แล้ว
นี่ที่อ่ะเลยฮะ เผ็ดดีก็มือไหนอีกเนาะพริกเนี่ย
วันคลุกข้าวป่ะวัน คลุกข้าวป่ะ
หมึกสุกยังอ่ะ ไม่อ่ะ
อืม
อะไรปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกม้วนใหม่หรอบ่
อืม
ทานหมดแล้ว
ผ่านเหลื่อมอ่อนแล้ว
ดูแล้วไม่ร่วงแน่แข่งที่พ่าย
เนี่ยใส่หมดไม่เหลือนี่ไม่ไหวทาง
ใช่
รู้สิเบิดแล้ว
ดูดิ แล้วมันไม่กันด้วยนะ
ไม่ลงหรอกดูแล้วอะ ยาก โหแข่งจัดหน้าแม่งเละเทะเลย <laughs> หน้าบวมเป็นระเบาเลยอะ
ใช่ ฝั่งไหนฝั่งพม่าพม่าคือ
พม่า พม่ากับไทย พม่าหน้าบวมเป็นเละเลย เป็นเอาไม่ลง ไม่ล้มไม่นับเลย
ผัดเผ็ดหมู ถ่ายยังไม่ลง เดี๋ยวค่อยไปพากย์เสียงใหม่เอา ถ่ายเอาเฉยๆ เสียง
พริกเผ็ดไหม น้ำเล็ก
โอ้โห ไม่เหลือ
หมู
โคตรเผ็ดเลย
เขียวเขียว
นี่ก็ถือว่าตัวใหญ่ใหญ่มากเลยนะ
อืมนะ
เผ็ด
วิลบันจะเอาใหญ่กว่านี้อีก
เผ็ดอย่างเงี้ยหอม
หอมมันหอม
มันใช้ สามร้อย
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดเอาอีก
อืม
ไม่เผ็ด ไม่ถึงเลย
แต่วันนั้นซื้อมาไม่เผ็ดพริกเขียว
วันนั้นที่เราไป สามหมูเฮาอ่ะไม่ใช่น้ำป่านะ สองสามตัวเอง
หลักล้านนะเต็มที่นะ ไม่เกินหกเจ็ดตัวพี่
ตอนนั้นไม่เจอ
ถ้าไซส์นี้ว่าห้าตัวมันเต็มจานพอดี
กระเทียมดองกระเทียมโทน
ผักผักมันจะเยอะ ไม่ได้ไม่ได้แบนนะ
ไซส์เนี่ยไซส์เดียวที่เราไปกินช็อตอันนั้นนะ
นะ
ใช้กระเทียมเลยพง
ใช่ไหม
มาให้เนี่ย
ใหญ่อันนี้เลยนะ
เพราะเพื่อนน้ำเล็กอันนี้นะ
ได้มาล้างเฉย
พงว่างป่ะ พงว่างป่ะ เอามาซอยหน่อย
น่าสุดยัง
ถูกแล้ว
อืม
นะ ไม่เป็นไร
เรายอมรับเลยอึดจัดนะ
เดี๋ยวซอยเองก็ได้
มันไม่ถูกมองอย่างนี้รู้ว่ามันไม่ถูก
ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ ล่วงมาแล้ว
อันนั้นใส่เลย อืม
โอ้ สุกแล้ว สุกแล้วอันนี้
อืมอร่อยอยู่ กับหมูป่า
อ่ะน้ำแข็งแล้ว
เราให้กินข้าวอร่อยเลยแหละ
ฮะ
กินข้าวอร่อยใช่ไหม กินไม่ได้นะ
กินกับข้าวอร่อย
น้ำเปล่า
คนชอบเค็มก็บอกว่าอร่อย ถ้าคนไม่กินเค็มก็บอกว่า
โห
ไม่อร่อย
ลูกโดด
พี่ไม่ค่อยเผ็ดนะ
อืม
โดดในหมูป่านะ
เออก็เอาจากนี่แหละ
ก็พริกเดียวกันนะ
ไม่เผ็ด
พริกกันเดียวกันนะ
กินไหมล่ะ กินกุ้งอะไรกินไก่ กินข้าว ไข่กิน เนื้อนั่งบา
อืม
ด้วยจับแบบอย่างเดียวหายเลย จับแบบเดียว ไม่ใช่
เดือพริก
ช่องทูวิชั่นสปอร์ตสาม
มันเอาถุงมา
เลย
มันเอาหยุ่มหยุ่มหยุ่มมาด้วย
เมื่อวาน
จบไปเหรอ
หาอะไรไปห้อง
โฆษณา เราเลยเปลี่ยนเครื่องก่อนดูเครื่อง
กินเยอะก็ไม่ดีนะ
ทำไม
อร่อย
ขี่แตก
แน่นอนอยู่แล้ว
เอาเรื่องนั้นก็
เรื่องนี้ต้อง
ของมันแน่นอนอยู่แล้ว
เรื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องปลง
เอาดูว่าไลฟ์จบไปแล้วนะเนี่ย
ฮะ
นี่
ถ่ายไว้ แล้วก็ไปพากใหม่
เครื่องนี้มันดังไง ตัวที่สอง ตัวที่สองจะคล่องหน่อย
ถ้ามีช็อตนั้นอย่างนี้นะ จับออกไปเลยนะ
อืม
แก้วลูกพี่ผมเล่นไปแล้วเมื่อคืนนี้ ลูกพี่ตัง
กระโดดหง้อมพอดีเลยโปรตีนพ้นเข่าไว้ในแก้วแตกเลย
ไม่ แปลงแปลง สองหน่วย
เอาหลุม
เอาส่งมาก็ได้นะ
โอเคเอานั่นแหละวันนั้นแหละ แต่มันไม่ชอบกินผักหรอก
ไม่กินก็ไม่กินไก่
ก็มากิน
เขากินไม่อยู่
โอ้ครับขอโทษโอ้ยใครไม่รู้ว่าต้องกิน
อ้วน
อุ้ยตกใจ
โอนตังเข้าบัญชีให้หน่อยอ่ะ
เท่าไหร่
สี่ร้อย ไอ้แป๊ะโดนไอ้แป๊ะโดนสองหมื่นแล้วเนี่ยเหี้ยชั่วโมงเดียว
พี่พงษ์หยิบตังค์ให้หน่อย พี่พงษ์หยิบตังค์ให้หน่อย
อะไรอะ
สล็อต
แตกหรือว่าเสีย
ไม่รู้
โอ
อืม้
เหี้ยอะไร
นี่อยู่กับพี่ทำได้เลยเนี่ย
กุ้งกุ้ง
อ่าไม่ครับ
ทำอีกเปล่าวะก่อน
ให้สองหมื่น
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เลขอะไรพี่
โอ้สองหมื่นเลยเหรอ
กสิกรศูนย์แปดสี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น
ปัดเว็บไหนอะ
บายแล้ว
ตอนแรกมันตอนแรกมันได้นะ
แตะแตะแตกหรือว่าอะไรแตกหรือเสีย
เสีย
แนะนำมาปะแนะนำมาปะ
ตอนแรกได้ ฮะ
แนะนำมาปะ เว็บอะ
ไม่ไม่นะไม่รู้มาได้เว็บไหนไม่รู้อ่ะ
โหเสียเยอะเกิน
เลขอะไรพี่
ศูนย์แปดสี่
ครับผม
หนึ่งห้าสอง
ครับผม
เจ็ดศูนย์สี่หก อัตพลใจเอียว
โอ้มันถึงแค่เอียว
โอ้มันเล่นมันแทงตาห้าสิบอ่ะ
หูเลทแพงเกินลองลดดิลดลดเบสลงมาดิ
เรียบร้อยพี่อัตพลใกล้แล้ว
ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้า
ไม่เข้าก็ไม่เข้าแล้ว
อืม
ผมเบียดละร้อยแปดสิบบาทเนอะ รอบละร้อยแปดสิบ
เอา
นี่แจกยากเนอะ
ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าเด้อ
วันนั้น วันนั้นที่ว่านั่งเล่นกับพี่บิ่มมะ
ผู้กองไปซื้ออะไร
เลทละเท่าไหร่ห้าสิบสตางค์